ลงรู้ป่ะเนี่ยเช่าพักกันใหญ่เลย
ไม่ต้องกลัวชุดนี้
หมื่นหนึ่ง
พูดให้ดีโอ้โหเก็บเก็บแล้วไม่ต้องชมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ต้องชมแล้ว
ไม่ใช่อ้ำมันไม่ใช่แดง มันเป็นสนิม
ไม่ต้องชมแล้ว
มันไม่ได้แดงแบบนี้
ไม่เคยมีพุนสักนิด
ก็รู้แต่มันไม่ได้แดงแบบนี้
ถ้าพูดหมื่นหนึ่งนี่ไม่ต้องชมแล้วเอามา สิบหกกรัมจุดหนึ่งกระเดือก ลองถ่ายลองถ่ายออกมาเป็นยังไง ผมผมลงกระบะผมผมลงตรงนู้นอ่า
หกจุดหนึ่ง
ใหญ่กว่าของผู้กับมิน
อย่าไปพลาดล่วงนะครับ
เลย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบอันนู้นก็ดูอันนู้นกันดิ
นี่อะไร
กระเดือกตานี่โบเลย น้ำหนักสิบหกพี่
มาเต็มพอพอไว้มั่งอย่าไปขายหมด
เอาสิบเจ็ดเลย
นาน
ผมผมผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้นี้
เจอพระแท้จากอ้ำเป็นเจ้าบูสักทีวะ
นั่น
นี่
พระแท้โอ้พูดเสียหมดเลย
เท่าไหร่เนี่ย
น้ำทอง
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ราคาเดียว
ห้าหมื่นได้ไหม
ห้าห้าหมื่นผมจะขายคนอื่น แต่ถ้าตรงนี้ไม่ถึง
ตกใจ
เอ้ยหนูก็ว่าต้องไปเปลี่ยนอันนี้นะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
มาดูดิพี่ก็
ใช้ได้ มันโอเคเลยล่ะ
เดี๋ยวผมอยากจะไปเที่ยวบ้านพี่โจอยู่นะวันนี้
เจอยายดอง
มี
วันวันพุทธาภิเษกมาปะเขามานอนนี่สังสังสรรค์กันนะประชุม
มาดิก็มาดิก็ชวนดิ เราคนอยู่
หลังๆนี้
เราคนนอกด้วย
หลังๆนี้เริ่มเทของออกหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ขาย
จะจะไปอายานี่
เขาหาว่าผมเท ผมมาขายองค์ละสองหมื่นสองหมื่นบอกผมเท
เออ
นี่มันคัดมาแล้วนี่หว่า
คัดมาแล้ว
ขายองค์ละสองหมื่นเรียกเทเงี้ย
เอ๊ะ อย่าพูดอย่างนี้สิ
พระพระสวยไม่ทำขายบ้าน
แดง แต่ไม่ได้แดงแบบนี้นี่แดงสนิม
อืม
ก่อนก่อน
ติเราติเรา
เอาให้หมดนะ
แดง
ไม่เล่น
ติดใจเหรอองค์เนี้ย
เอาองค์นั้นออกมาเนี่ยเหลือหน้าฝรั่ง
เขานึกว่าพาเมียไปคลอดลูกคลอดลูกก็เมียไปเรียบร้อย
มันมันท้องไข่ท้อง
อ้าวเขาคิดถึงมากเลยก็นึกว่าไปไหน
พ่อ เก่งมากไอ้อ้ำอ่ะสาม
สามคนสามคน
สามคนแล้ว
มันว่างหรือไงทุกวันเนี่ยมันไม่ไง
ผมอยากมีลูกสามคน
เมียหรือลูกสามคน
ของพี่
อ้ามอ้าม
เมียไม่เจ้าชู้
เมียเมียสามคนหรือลูกสาม
เมียคนเดียวครับ
คนเดียวเขาได้จิตใจเนาะ
แล้ว
มีมีผมมีคนเดียวเมียคนเดียว
เอาละมาแล้วเอารีบหวดเลยเราเท่าไหร่เนาะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยเอาโอเค เดี๋ยวโอนไปอ่ะกินข้าวดีกว่าหิว
ของผมวางหมดแล้ว
จานมีหรือ
มีครับมี
ข้างเตรียมมาให้
เดี๋ยวเราเป็นนี่ตัวนี้เลย
เนี่ยรีบเก็บพระไปแล้ว
โอ้โหใหญ่บึกเลยเนาะ
รีบเก็บพระไว้
ทำไมพี่เก็บแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่ขาย
เอาซื้ออ่ะ
ข้าวแล้ว
นี่
ไม่ขาย
น้ำทองซื้อขายถูกๆว่ามา
สับ
อยากให้พี่ไปทำกิน แค่นั้นแหละ ไม่คิดอะไรมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้อ้ำบอกพระไม่ทันไอ้อ้ำสักคนเลย
<laughs> มันต้องไว
เท่าไหร่
ต้องบู๊
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหตาย
องค์ไหนครับ
รู้ว่าแต่หลวงพ่อพัดแล้วอะ
จะรีบเก็บแม่เอาแล้วไหมครับ
องค์นี้เหรอครับ
พี่แอน
องค์นี้อ่ะพี่พูดราคามาพูดราคามา
โอ้โหนี่องค์นี้ตาติดเม็ดหรืออะไร
เอาเอาไปอันนี้ วันนั้นซื้อมาแพงดูดูไม่ถึง
ไปยืนตรงนั้น
พี่แกะให้ไหมคะ
ติดไหมวะเนี่ย
ว่าลงไม่ได้
ซื้อเท่าไหร่ครับ
ผมชอบ เฉยๆไม่ได้อะไร
องค์เนี้ยผมมีลูกค้าแล้ว เอากิโลมาสิ
เอายังไงเนี่ยว่ามึงไปเรียนพระอะไรเนี่ย
โอ้ยเอากิโล
ตอนนี้ช่างกันทุกคนแล้วแล้ว
นี่ขายนี่ขายทุเรียนเนื้ออะไรเนี่ย ทำไมต้องช่างขนาดนี้
ไม่ใช่มันอยากอยากช่าง
องค์เล็ก
เท่าไหร่ครับ
โอ้โห เอากิโลมาที่มาตกใจเลย
เอาไป
ข้างน้ำหนัก
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
สิบห้าล้านที่บอก
มึงจำไว้นะวันนี้มึงเปิดพี่ราคานี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แล้ววันหน้ามึง
เดี๋ยว
อ้อนเอา
ก็พูดไปที่ก็ต่อมาที่ต่อโดนก็จบมาขอชมหน่อยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่โอ้โหอาจารย์ถ้าอยู่ในมือพี่เป็นไงครับองค์นี้
ร่วงอะดิ
วันนั้นวันนั้นก็ช่วยซื้อไป หมื่น
ท่านห่วงก็ <laughs> ผมก็เริ่มมองไม่เห็นแล้วมันก็ดินเยอะจัดเลยตอนนี้
เด็ก จะหลุดแล้วเนี่ยองค์นั้นดินละ
อืม
อุดเยอะไปหน่อยโทษที กาวกาวจะหลุด
หมื่นหนึ่งพอ
ไปขายเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าไม่ได้ปล่อยไว้พี่
ไม่เอาไม่กินหอย
ก็รู้อยู่ว่ามันเนื้ออะไร
ก็เนื้อธรรมดา
เดี๋ยวพออยู่กับพี่เนื้อแก่สำริดทองคำโบราณ
เอาอย่างเงี้ย
เอาเท่าไหร่
มันไม่ได้นั่น
เอาเท่าไหร่
สี่พันห้า
โอ้โห เอาพูดใหม่ดิ
สี่พันห้า
สี่พันห้า ใช้
โอ้โหก่อนยังไม่ทันได้ดูเลย มาละ
ไปขาย
ฮัลโหล
นี่ปลาอะไร
หมื่นสอง
อ่ะ
ราคาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
ดูพระอยู่
ให้พี่เขาไป
มันพี่ไปเกิด
เดี๋ยวเขาจะต้องไปสัตหงสัตหีบอีก
เอ่อ
เดี๋ยวว่าจะไปภูเก็ตนี่
วางกับเอได้ไหม
โอ้โหไปไกลจังเลย
ไม่เยอะหรอกพี่พระไม่เยอะเดี๋ยวไปวางกับเอ
เอ้าจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
จบแล้วในเรื่องมันนั่งดูยากได้องค์ดินก็แต่ดินมันเยอะจัดเถอะกลัวว่ากลัวไปเรียมมันล่วงเลยก็มัน
เอ๊ะก็ดินออกไปฝ้าย เอาดินออก
เนี่ยเราทำไง
อันนี้อันนี้ซื้อแล้วเหรอ
แล้ว
ไม่ขาย
จบแล้วเนี่ย
แลกกันไง
กับข้าวนะครับนี่เจ๊อ๋อยกับข้าวอร่อยนะครับนี่
น้องบอกโจโจ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอะไรแล้วอะไม่ต้องไปขายไหนแล้วอะทำมาขายนี่ซื้อทุกวัน
เหมาทุกวัน
เหมาทุกวัน
ดูให้ดีนะกบต้องครบ
เอาเส้นเมาส์ออกยังเนี่ย
ว่าไงครับอาจารย์ จริงๆเราไม่ได้กับ
ไปดูไอ้หน้าตรงเปล่าแต่ก็จะว่าตรงให้ไปดูก่อนเดี๋ยวก็จะขยับ
ได้ไหมราคานี้โดนกันไหมโอ้โหเก็บ
ให้พวกกัน
แล้วคิดว่าผมซื้อเท่าไหร่ล่ะผมซื้อมาเท่าไหร่ถึงต่อขนาดนี้
นั่นนั่นอ้ำซื้อคนอื่นอันนี้พี่น้อง
พระผมเท
อันนี้พี่น้อง
เราก็ตกเป็นเครื่องมือในการซื้อพระที่ระบายออกของมัน
ไม่ใช่
ไปเอาออกมา
ไม่ใช่นี่ผมผมซื้อเมื่อกี้
พี่ดูนี่
ผมนัดซื้อเมื่อกี้นี่จริงๆถามว่าเคยเห็นไหมล่ะทางเงี้ย
เคย
เออ
พี่โจมีเยอะ
สวนแสงกันดิเออเคยเคยเห็นไหมพระองค์นี้ของผมอะเคยเจอไหม
โอเคนะองค์หนึ่งแบ่งองค์หนึ่งจบไปหนึ่งองค์
ไม่จบเท่าไหร่พูดใหม่
ให้พี่
เอางี้นะจบแบบจบเลย
ดูข้างหลังก่อนหัวจะเป็นรู
จบเลยเลยพี่หมอสวัสดีครับ
ขอหัวเป็นรูดูก่อนข้างหลัง
ใหญ่บึก
ไม่บึกไม่บึกหัวเป็นรู
ขอน้องแล้วไม่ขาดทุนขอกำไรห้าหน่อยที่ขอกำไรหน่อย
ครับเดือดอีกแล้วครับวันนี้เดือด
เสมอกัน
แข่งประทะเหนียว
โอ้โหไม่เคยชนะเขาหรอกพระผมแท้
เอาตรงนี้เลยไง
หรือจะให้องค์ดินแม่ไปเขี่ยดินออก
ยายต่อไปแล้วก่อน
หายใจแรงจัง
ไปฝรั่งเท่าไหร่
สมมติถ้า
องค์ไหนครับ
จะเลี่ยมอ่ะ
ซื้อเท่าไหร่
ร้านนี้เขาเก็บให้เราด้วย
หมื่นห้าพี่
อะไรวะน่ะไม่เอา
เอาหมื่นห้า
รถสวยมันบุ่มไปนะ
พี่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 เอาซื้อแล้วไงองค์นั้นอะไอองค์เอผมชอบว่ะผมชอบว่ะองค์เอ
บ้ายืมเปิดพี่เท่าไหร่เนี่ยเอาแก
สองหมื่นกว่า
เอายืมเปิดพี่เท่าไหร่
เออเราไม่ต้องซื้อขายกันแล้วไม่เป็นไร
เปิดสองหมื่นกว่า
เออโอ้โหพี่ปือไปได้เป็นแสนเชื่อผม
อ้ามองนี้เท่าไหร่
เขาพูดมึง
องค์นี้หมื่นห้าพอให้พี่หมื่นห้าเอ้ากล่องเล็กผมไปไหนวะพระโอ้อยู่นู่นโอ้โหซื้อจนได้ซื้อจนได้
ให้ไป
อ่าอันนี้อะไรครับไปทำกำไรต่ออ่ะปิดไปยอม
ตาซื้อสองหมื่น ของพี่
คุยกันตั้งนาน
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมันตุ้งเต้งตุ้งเต้งใจมาก
นี่รุ่นใหญ่เขาเล่นกันอย่างนี้
จบเจ้าไม่เล่าหรือ
นี่ดูจบจบจบไปยอดเท่าไหร่ขอฟังคร่าว
ฮะ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
ๆสององค์สามพันสองโอเค
องค์เดียว องค์เดียว
องค์เดียว
พี่เปื้องเหงื่อเข้าตาเลยอะ
ใหญ่เอ
เหนื่อยเหนื่อยหมดแล้ว
เหนื่อย ต่อกูตั้งเหงื่อเขาตาก่อน
องค์นี้เอาไหมนี่นี่นี่ดูด้วยสององค์นี้ชุดใหม่เอามา
อืม
ไหนชุดใหม่
องค์เดียวองค์เดียว
เอาเท่ากันหมดเลยถ้าเอา
องค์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 เอที่ไปโชว์นี่องค์เดียวเออ องค์เดียวสามหมื่นสองหัวที่หัวต่ำ
<laughs>
ซื้อหอยแล้วสองถุง
โอ้โหไม่
หอยแก่แล้วหอยขม
กินไม่กินไม่เป็น
เอาไว้ให้แม่
หอยปกติไม่ได้กิน
แม่แกงเอ
วันแรกท้อง
แกงกิน
เนี่ย
วันแรกท้องแบบท้องเหมือน
สองคลิปเลยเนี่ย มันเป็น
ถ้าถ้าชุดนี้ผมผมพอแบ่งได้ครับ
ขนาดหนูเอาไปเลี่ยมนะรีบไปเลี่ยมไม่ให้มันโดนอะไรนะมันยังกลับ
หนูตั้งดิหนูตั้งเลย คลิปยาวกว่าเราตัดเหลือสามนาที
อะไรล่ะสี่พันห้าพันนานจังวะ
นะ
นี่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 เนี่ย
นี่นายตะกุน ปืนนี่
อย่าทางเยอะสิ
เอานะ
เอาสององค์ดิ เดี๋ยวเราไม่มีขายนะคุณ
จบไปองค์
ไหน ผิวสวยมากนะเอ้าจ่ายตังค์มา
เออเดี๋ยวกินข้าวแป๊บ
เอ๊ะจ่ายให้ไว
จบให้
แล้วสามหมื่น
จ่ายให้ไว
เฮ้ยบัญชีเดิมเปล่า
บัญชีเดิม เก็บเข้าเซฟไม่ขาย รอขายขาดทุนอย่างเดียว
เอาเอามาจิ้มฟันมามา
ถ้าถ้าเห็นโพสต์นะ
เอาไหน เอา
ฮะ
ถ้าเห็นโพสต์พี่
แป๊บเดียวนะเนื้อทองคำแก่สำริด
ไปซื้อมาไว้นี่สักอันปะเนี่ยเอาตังค์ไป
ต้องมีหมื่นหก
เนี่ยเอาตังค์ไปเอาไปซื้อ
ไม่เป็นไรพี่
แอล แดงซองแข็งมาสองซองเลย
พี่ได้ ผมซื้อมาพัน สอง
แอลเอ็ม แดงซองเล็กซองแข็งสองซอง
จะอ้วกเลยกู
เอาจริง
เหรอ
อือ
โอ้โห
ใช่เหรอ
อือ
สี่ถ้วนนะ
ให้พี่คมมั้งสิ
แอลแดงซองเล็กซองแข็ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พูดเล่น
ซองเล็กใช่
ราคานี้กำไรน่าน่า
ส่งส่งหมายเลขบัญชีให้หน่อย